เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤษภาคม 2568 เรามาเริ่มที่ข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ ในวันพุธที่ 7 พฤษภาคม 2568 เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 9 นาฬิกาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ได้จัดกิจกรรมรณรงค์โค้งสุดท้าย การเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว โดยนายสุชาติทัศวิน ประธานกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว กล่าวเปิดกิจกรรม โดยมีนายอภิรักษ์สิริเสวกุล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมปล่อยริ้วขบวนประชาสัมพันธ์ เชิญชวนประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล 2568 และในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นวันสำคัญที่ชาวตำบลน้ำเชี่ยวรอคอยนะคะ นั่นก็คือวันเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ซึ่งในวันนี้ก็มีประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว เดินทางออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ในเขตเลือกตั้งทั้ง2เขต ซึ่งรวมทั้งสิ้น 7 หน่วยเลือกตั้งด้วยกันค่ะ และเมื่อถึงเวลา 17 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยทุกหน่วยทำการปิดหีบเลือกตั้ง และเริ่มนับคะแนนการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลน้ำเชี่ยว และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ซึ่งมีประชาชนที่ต้องการทราบผลการนับคะแนนคร่าวๆ ให้ความสนใจเข้ามาชมเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ทั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้ง ทางคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ก็ได้นำผลการนับคะแนนและอุปกรณ์ส่งมอบคืนให้แก่สำนักงานเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว เพื่อดำเนินการรวบรวมหีบบัตรเลือกตั้ง ยุบหีบบัตรเลือกตั้ง และทำการจัดเก็บหีบบัตรเลือกตั้ง พร้อมทั้งส่งข้อมูลสรุปผลการนับคะแนนให้แก่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดตราด และประกาศผลการนับคะแนนการเลือกตั้งให้ประชาชนทราบค่ะ สำหรับผลคะแนนการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลน้ำเชี่ยว มีดังต่อไปนี้นะคะ นายยุทธนาโพเกษม ผู้สมัครตำแหน่งนายกเทศมนตรีตำบลน้ำเชี่ยวหมายเลข1ได้คะแนน 960 คะแนน และนายประมุขเหมาวนิกผู้สมัครตำแหน่งนายกเทศมนตรีหมายเลข 2 ได้คะแนนรวมทั้งสิ้น 986 คะแนนค่ะ ซึ่งประชาชนสามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว และการสรุปผลการนับคะแนนเลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ www.namchiao.go.th หรือที่เพจ Facebook เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวค่ะ และต่อมามาดูข่าวกิจกรรมของทางกองช่างเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวกันบ้างนะคะ ในวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 2568 เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยวดำเนินการออกให้บริการซ่อมบำรุงไฟฟ้าส่องสว่าง ณ ศูนย์กีฬาและนันทนาการ หรือศูนย์โอท็อป ซอยสุขอารมณ์ และซอยเทศบาล 7/1 เพื่ออำนวยความสะดวก ลดอุบัติเหตุ และเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว และนอกจากนี้ก็ยังได้ซ่อมแซมลานอเนกประสงค์ และทางเดินศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน ภายในแหล่งท่องเที่ยว หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำเชี่ยว ที่ชำรุดเสียหายให้กลับมาใช้งานได้ปกติ เพื่อความปลอดภัยแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะสำหรับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเรานะคะ ก็ได้มีกิจกรรมการออกให้บริการอำนวยความสะดวกธนาคารขยะชุมชนบ้านท้ายเขา ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ในวันพุธที่ 14 พฤษภาคม 2568 เพื่อรับฝากซื้อขยะในพื้นที่รับผิดชอบทั้ง 4 หมู่จำนวน 1 จุด ได้แก่หมู่ที่ 2 ณ ศูนย์ฝึกอาชีพมีสมาชิกมาฝากขยะประมาณ 10 คน ได้ขยะทั้งสิ้น 467 กิโลกรัมค่ะ และกิจกรรมต่อมาคือในวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ได้ทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สื่อออนไลน์ และรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ให้ตระหนักรู้และเข้าใจถึงพิษภัยจากการสูบบุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลก ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม 2568 ทางด้านกองการศึกษาเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ก็ได้จัดทำโครงการสืบสานการแสดงพื้นบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2568 ในระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 30 พฤษภาคม 2568 เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของงอบน้ำเชี่ยว หรือหมวกใบจาก ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวน้ำเชี่ยว อันเกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน บรรพบุรุษที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ งอบที่เย็บจากใบจาก นอกจากจะนำมาสวมใส่กันแดดกันฝนแล้ว ปัจจุบันยังได้รับคัดเลือก และส่งเสริมให้เป็นสินค้า 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าโอท็อประดับ 5 ดาวของจังหวัดตราดอีกด้วยนะคะ งอบน้ำเชี่ยวนี้จึงเป็นที่รู้จักในหมู่ของนักท่องเที่ยวกันอย่างแพร่หลาย แต่เนื่องจากการเย็บงอบแต่ละใบต้องใช้เวลานาน ผู้ที่มีความชำนาญในการเย็บงอบใบจาก อาจเย็บงอบได้เพียงวันละแค่ 1-2 ใบต่อวันเท่านั้นนะคะ ซึ่งผู้ที่ยังคงยึดอาชีพเย็บงอบใบจากเป็นอาชีพหลัก จึงมีเพียงแค่ผู้สูงอายุ หากไม่มีการรับการถ่ายทอดไปยังรุ่นต่อรุ่น การเย็บง่อมใบจากอาจจะเลือนหายไปในที่สุดค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการเย็บง่อมน้ำเชี่ยวให้คงอยู่ต่อไป เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว จึงจัดทำโครงการสืบสานการแสดงพื้นบ้าน และภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปี 2568 ขึ้น โดยทางเทศบาลได้เชิญปราชญ์ชาวบ้าน มาสอนเย็บงอบให้กับกลุ่มเยาวชนน้องๆนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยว เป็นเวลา 5 วัน คือตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 30 พฤษภาคม 2568 ณ โรงเรียนอนุบาลวัดน้ำเชี่ยว ซึ่งงอบที่น้องๆทำเสร็จแล้ว จะถูกนำไปเก็บไว้ที่โรงเรียน เพื่อใช้ในการประกอบการแสดงรำงอบ และกิจกรรมอื่นๆต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวเด่นประจำเดือนของเทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารในพื้นที่ตำบลน้ำเชี่ยว ผ่านช่องทาง YouTube เพจ Facebook เทศบาลตำบลน้ำเชี่ยว และเว็บไซต์ของเทศบาลได้ที่ www.namchiao.go.th ค่ะ